สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรกุดชุมในวันที่ 18 มกราคม 2566 เวลา 14:50 น.สถานีตำรวจภูธรกุดชุมได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายชัยณรงค์กองศรีมา แจ้งว่ารถยนต์สตาร์ทไม่ติดจอดที่บริเวณหน้าร้านทองดีเยาวราช ถนนวารีราชเดช เขตเทศบาลตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ สถานีตำรวจภูธรกุดชุมภายใต้อำนวยการของท่านพันตำรวจเอกจักรกิจโพกรานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุม จึงได้มอบหมายให้ร้อยเวร20 สายตรวจรถยนต์และเจ้าที่ตำรวจจิตอาสานะครับรวม 3 นาย พร้อมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ มีสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ได้ออกตรวจสอบ แล้วก็ สามารถให้ความช่วยเหลือ โดยการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์กับรถของสายตรวจนะครับ จนสตาร์ทติดนะฮะจนสตาร์ทติด จึง ได้กล่าวขอบคุณเจ้าที่ตำรวจ แล้วก็เดินทางต่อไปได้นะครับ สถานีตำรวจภูธรกุดชุม ยินดีให้บริการสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ